สวัสดีค่ะ มุมเดิม Ae 110-111 นะคะ ตองหนึ่ง รถหน้าหนูนะคะ มุมคู่นี้ เป็นงาน Depo คู่ละ 699 บาท ฟรีส่งนะคะ ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทาง สนใจโทร 0935144961 นะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ พิมพ์ว่า Bansang Ayutthaya ประดับยนต์นะคะ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ งานเทียบแท้นะคะ ใส่ได้เฉพาะหน้าหนูอย่างเดียวนะคะ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ เทียบแท้นำเข้าจากไต้หวันนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าโคมนะคะ เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลยนะคะ มีขั้วไฟเลี้ยวให้นะคะ เป็นขั้วไฟเลี้ยว ใครอยากให้ทำคลิปรุ่นไหนก็แจ้งมาในคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ